สวัสดีครับผมปอเก็บชนะนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวพูดเรืยอไปวันเนี่ยจะมารีวิวคนนี้ปืนสลุดในด่าน PVP กันนะครับผมที่ผมได้ให้สัญญาไว้แต่ผมยังไม่ได้ทำนะต้องขออภัยจริงๆนะที่ทำจิบช้าไปหน่อยนะครับผมติดการบ้านที่โรงเรียนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมติดเรียน่เสาร์วอาทิตย์ด้วยนะครับโอ้โหโอเค มาเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยในด่าน PVP สักตาหนึ่งก็น่าจะพอนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาเดี๋ยวผมต้องไปช่วยเอออย่างไงเดี๋ยวผมต้องไปกินข้าวอีกนะครับผมโอเครีวิวสักส,กสองตาน่าจะพอสำหรับตัวคนนี้มันก็เป็นตัวเก่าแล้วแหละไม,ไม่ได้นานอะไรมากเอ้ยไม่ได้เก่านะก็มาเดือนนี้แหละ โอเคมาเอามาลุยแทนโอเคไปเลยเฮ้ยไม่ใช่สเตจพิเศษดิเฮ้ยไปพีวีพีโอเสองพันหกแปดหกโอ้ดูๆสามครั OK. ้งก็อเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับไปไปเนี like, ่ยลองดูครัไม่ลองไม่รู้นะครับ มารีวิวเจ้าโคน,นี่ปืนสันุตกันเลยโอ,อ,อ้สกิลแรกอืมสกิลกลางโลกแล้วก็ฟังเลยสกิลที่สองยังไม่ออกนะครับโหโดเมเดโอด้วยเฮ้ยอ้โหอะไรกันนี่ เฮ้กิเลนน่าใจานี่นะเมเทโอโอโอ้ยไทร์เกอร์หลุดมาได้ไงเอ้ยเดี๋ยวแล้วถ้ามันใช้ฟีดก,ก็หายหมดทีทีนี้นั่นไง,นนงผมผิดพลาดผิดพลาดดันยายหลวง โตกลับได้ไหมโอ้โหตาแลกเปิดประเดิมก็แพ้ไปเลยโอ้โหจริงเลือกคนถูกหรือคนผิดวะเนี่ยเราไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บหนึ่งนะโอ้ยไม่น่าเลยสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เล่นพีพีก็ตอนนี้ก็รีบเล่นได้นะครับผมเพราะมันจะหมดไม่ใช่โอ้ไม่ใช่ผมมันจะรีใหม่แล้วนะครับต้องรีบเล่นกันหน่อยแล้วครับทุกคน ใทราบไว้นะเพราะมันจะรีในวันอังคารนี้ครับแล้วก็อัปเดตวันที่15 yes. นะครับผมขอเจอคนที่รีวิวได้ปโปรดโอ้โหแต่ละครอนอืมจะโหดไปใส่โอเคมารีวิวล็อกเอาใหมา่ไม่เห็นสก,กิลมันเลยแล้วอันที่สองอะ เอาใหม่เอาใหม่ป่ป่าป,าปา่อันนี้นา่าจะเป็นร <c oughs> อบสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเกิดอ,อะไรขึ้นโอ้โหตายรัวรัว <c oughs> เอ,อ๊ะทำไมมันถึงโหดกระจังเลยไอ้พวกนี้ เหลือความอดทนจริงๆนะโมโหละลาก่อนจอยอนรอรอครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวไปไปเลยก็สรุปว่ามันก็ดีนะสำหรับโคนนี่ใครอยากกระปั้นนะครับสำหรับใครที่ไม่เห็นก็ต้องขออภัยนะว่าสกิลสองมันเป็นยังไงแต่บางคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะครับพูดเร็วไปไหนเออคือเมื่อกี้ผมรู้ว่าผมแพ้แน่ๆเลย เพราะว่าตอนนี้เออผมอัดไม่ได้นานนะเดี๋ยวเมมมันจะเต็มซะก่อนนะเมมผมไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับสําหรับคลิปนี้ปืนคนนี่สรุไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็อยากเออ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 อย่าเอ่ดีปอดถ้าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับและถ้าผมไม่ว่าอะไรเออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ